EFM DJ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ playlist นะคะก็สลับกันไปค่ะปิดท้ายที่เสียงของกินนะคะล่าสุดนี้นะคะกับยิ่งดุยิ่งชอบก่อนหน้านั้นเราทีดีธดาแล้วก็ต่อพี่ชอบหนูที่สุดเลยวัยทองรำลึกนะคะ 5 โมงเย็นกับอีก19นาทีสำหรับคุณผู้ฟังที่บอกว่า มีอาการที่แบบนึกว่าน้ำมูกพอเช็ดไปเอามีเลือดแป๊ดเลยขึ้นมาเขาบอกว่าอันนี้เอามาจากไทย PBS นะคะ ฝุ่น PM 2.5 สูงกลุ่มเสี่ยงให้ระวังเลือดกำเดาไหลถามว่าทำไมเลือดกำเดาไหลคุณผู้ฟังลองฟังเอาไว้ก็ได้วันนี้คุณยังไม่มีถือว่าดีถ้าคุณไม่ได้คันผิวคุณไม่ได้แพ้คุณไม่ได้เป็นอะไรถือว่าเป็นสิ่งที่ดีแต่รู้ไว้ก็ดังดีนะคะเพราะเราไม่รู้หรอกว่า เราจะโดนกระตุ้นจากสิ่งเหล่านี้เมื่อไหร่นะคะ <coughs> ไอไปเรื่อยเปื่อยเหมือนกันนะก็ฝุ่นเหมือนกันนะอยู่ในห้องนี้เปิดเครื่องฟอก2ตัวนะคะคุณผู้ฟังไม่อยากจะคุยทำไมเลือดกำเดาไหล ก็บอกว่าฝุ่นกระตุ้นเยื่อบุจมูกอักเสบเลือดฝอยก็เลยในจมูกอักเสบแตกง่ายผลมันก็คือเลือดออกจมูก ถามว่าใครคือกลุ่มเสี่ยงแน่นอนเด็กเล็กนะคะผู้สูงอายุหญิงตั้งครรภ์ผู้ป่วยโรคเรื้อรังพวกภูมิแพ้อะไรหอบหืด โรคหัวใจและหลอดเลือดนะคะส่วนปัจจัยอื่นๆเช่นโรคภูมิแพ้แล้วก็ไข้หวัดมันก็มีผลนะคะถามว่าสัญญาณเตือนอวัยวะเริ่มอักเสบจากฝุ่นก็บอกว่าคัดจมูกแสบจมูกภูมิแพ้กำเริบตุ่มผื่นนูนแดงโดยเฉพาะผู้ป่วยโรคผิวหนังเรื้อรังน้ำมูกไหลแน่นหน้าอกไอ ส่วนถามว่าทำอย่างไรหากเลือดกำเดาไหลบางคนอัตโนมัติแหงนเลยทีเดียวแน่นอนเราต้องโตมากับละครหรือว่าความเข้าใจยุคชุดเก่าแหงนไว้ก่อนแต่ปัจจุบันให้ก้มหน้าลงนะคะคุณผู้ฟัง ก้มหน้าลงและใช้นิ้วชี้และนิ้วหัวแม่มือบีบปีกจมูกสองข้างให้แน่น 5-10 นาทีโดยหายใจทางปากแทนก่อนที่คุณจะสงสัยว่า ปิดบีบจมูกบีบปีกจมูกแล้วจะหายใจยังไงคะปากค่ะเรายังมีปากหายใจทางปากแทนไปก่อนอาจใช้น้ำแข็งหรือผ้าเย็นประคบจมูกนะคะถ้าเลือดไหลลงคอให้ม้วนใส่ภาชนะ ให้บ้วนค่ะไม่ใช่ม้วนจะม้วนทำไมวะให้บ้วนใส่ภาชนะเพื่อประเมินจำนวนเลือดและป้องกันการอาเจียนนะคะคุณผู้ฟังและถ้าเลือดไหลไม่หยุดหรือหน้ามืดเป็นลมเนี่ยให้รีบใครพาไปพบแพทย์นิดนึงนะคะรู้ไว้จริงๆกับคุณผู้ฟังมันปลอดภัยกว่าอยู่แล้วนะคะกว่าที่จะ ไม่รู้อะไรเลยและที่สำคัญสวมหน้ากากป้องกันฝุ่นเลี่ยงกิจกรรมเขาบอกไว้อย่างนั้นแล้วถามว่าหน้ากากป้องกันฝุ่นเดินก็อาจจะอึดอัดสักนิดนึงถ้าคุณสวมหน้ากากก็หลีกเลี่ยงกิจกรรมต่างๆออกไปก่อนการออกกำลังกายพักสักนิดนึงค่ะคุณผู้ฟังเพราะว่าการหายใจที่แบบโฮกโฮกและสูดฟืดเข้าไปคุณฟืดถ้ามันเป็นฟืดออกซิเจนมันก็อีกแบบนึงแต่อันนี้มันออกซิเจนปนฝุ่นด้วยมันก็อาจจะไม่น่าฟืดมากนะคะ
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ
สนับสนุนโดย เลือกอาหารแมวคานิว่า หอมอร่อย โซเดียมต่ำไม่เค็ม
โอ้ย เรื่องก็มีอยู่ว่า คุณผู้ฟังมีแฟนอยู่แล้วไปเจอเด็กฝึกงานแล้วก็ไปอะไรกับเด็กฝึกงานโดยเด็กฝึกงานเนี่ยก็ไม่ได้รู้ว่า คุณผู้ฟังก็มีแฟนอยู่ แล้วคุณผู้ฟังก็เลือกที่จะปิดอยู่กับทั้งสองคน ก็เรื่องก็ยาวเหมือนกันนะแบ่งเวลาวันมีทั้งหมด7วันอยู่กับแฟนเท่านี้อยู่กับน้องฝึกงานเท่านี้โดยทั้งสองคนไม่รู้อะไรเลย ก็เลยอยากถามวิธีตัดใจจากน้องฝึกงาน แต่ว่าก็รู้สึกว่าน้องคนนี้มาเติมเต็มสิ่งที่ขาดไปของ 90% ที่แฟนให้มาโอ้โห เรื่องแบบนี้ บางทีเราก็รู้ทุกอย่าง รู้ทุกสิ่ง แต่ก็ตอบอะไรไม่ได้นะคุณผู้ฟังมันก็ขึ้นอยู่กับคุณผู้ฟังแน่ไปฟังดูแล้วกันนะคะว่าพี่เผือก พี่เติ้ล เขาจะว่ายังไงกันนะคะสามสายวันนั้นว่าอะไรกันไว้ก็ลองไปติดตามกันดูติดตามได้ทุกวันพุธค่ะคุณผู้ฟังพุทธทอล์กพุทโธ 026658373 เลือกอาหารแมวคานิว่าหอมอร่อยโซเดียมต่ำไม่เค็มค่ะ
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ
เตรียมตัวส่งคุณผู้ฟังกลับบ้านอย่าลืมนะคะพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะคะเขาให้เราใช้ BTS หรือว่ารถเมล์ได้นะเพราะว่าอย่างน้อยมันก็เป็นอีกทางหนึ่งที่ช่วยให้เราไม่ต้องขับรถออกจากบ้านกันค่ะคุณผู้ฟัง การไม่ต้องขับรถเองบางทีมันก็มีข้อดีนะคะเพราะถ้าวันนี้เห็นข่าวคุณผู้ฟังได้ดูข่าวไหมอ่ะมันมีคลิปที่บอกว่า มีการเฉี่ยวชนกันเกิดขึ้นบนท้องถนนและคนที่ขับมอเตอร์ไซค์หัวร้อนนั่นแหละก็คืออาจจะมีได้รับการบีบแตรเพราะว่ารถเก๋งที่ขับมาเขารู้สึกว่าเฮ้ย มันไม่ปกติกลัวจะชนเลยบีบแตรเตือนทางนั้นคงเป็นคนแพ้เสียงแตรแต่รถก็เลยลงมาคุณผู้ฟังกิริยาที่ลงมาคือเอาจริงเป็นอ้อมนี่ขนหัวลุกนะขนหัวลุกแน่ๆเพราะยกเท้าขึ้นมา ถีบใช้คำว่าถีบเลยนะกระจกด้านข้างอ่ะของข้างคนขับถีบถีบถีบจนกระจกแตกถูกไหมแล้วมันมีการยื้ออยู่นิดนึงพยายามจะกระชากคือบอกเลยจริงเหตุการณ์นี้จบลงยังไงก็ช็อกอยู่ถามว่า เวลาเราคุยกันบางทีเราก็รู้สึกว่าเราเป็นคนที่ถูกกระทำทำไมเราต้องใจเย็นวะเพราะบางทีก็จะบอกว่าเฮ้ยถ้ามีอะไรใจเย็นนะใจเย็นบางทีเราจะรู้สึกว่ามันน่าขัดใจมากขัดความรู้สึกมากที่ฉันไม่ผิดทำไมฉันต้องเป็นคนยอมมันอึดอัดนะคะแต่ พอโตมามันก็พอเข้าใจได้ว่า เรื่องมันจะใหญ่หรือไม่อยู่ที่คนที่ถูกหาเรื่องเนี่ยแหละถ้าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ถ้าพอแค่นี้บางทีเรื่องมันก็ อยู่เท่านี้แล้วไปจัดการเอาทีหลังแต่ถ้าเลือกที่จะวัดใจไปให้สุด ถ้าเราพร้อมรับผลความสูญเสียความเสียหายที่เกิดขึ้นมันก็อีกแบบหนึ่งนะคะคุณผู้ฟัง ไม่ได้เชียร์ให้ใครสู้ใครเพราะเป็นคนก็บางทีก็เพี้ยนสู้เหมือนกันแต่บางทีก็ยอมเหมือนกันมันเดาไม่ได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราควรจะต้องฝึกกันคือฝึกสติและหลายๆครั้งบางทีก็อยากจะบอกพี่มอไซค์เหมือนกันเนาะ เวลาพี่เฉี่ยวคนอื่นน่ะพี่ไม่ขอโทษใครแล้วพี่บอกว่าคนอื่นต้องเข้าใจว่าพี่ขับมอเตอร์ไซค์แต่เวลาคนอื่นเฉี่ยวพี่อ่ะ พี่ไม่เข้าใจซะงั้นความเข้าใจเราไม่ตรงกันในบางทีนะคะบางทีพี่ต้องรับทั้งสองด้านพี่จะรับด้านเดียวไม่ได้สวัสดีค่ะ
EFM DJ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ
ฟ้าไกลแผ่นน้ำสีครามสวยงามหากมองด้วยสายตาใต้ภาพงดงามไม่อาจรู้ลึกลงไปเป็นเช่นไร หัวใจกลับยังไม่เข้าใจเหมือนดังดินแดนที่แสนไกลลึกซึ้งและลึกลับกันเข้าไปมองเท่าไรไม่อาจยังรู้หากรักใครสักคนจนหมดใจจะรักที่ลวงหลอกคงจะทั้งหัวใจก่อนรักเธอและเชื่อทั้งหมดใจฉันกลัว รักนี่มีอยู่จริงใช่ไหม ฉันเชื่อว่ามันจริงไหม ฉันกลัวจะเป็นภาพลวงตาภาวนาให้มันไม่ใช่ฝัน